ก็แกะให้
ไข่ดาวเหรอ ให้ปลาด้วยสองลูก กินอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห กินชีสเหรอ <laughs> มีเครปอุ๊ย อันนี้อะไรคะ เขียวๆเนี่ย ลองเคยกินยังเอาว่ากินให้ดู อืม ผักกรอบๆเลยค่ะแล้วเหรอ อืม <laughs> อยากลองเหรออยากลองเหรอคะ จิ้ม อร่อยไหม โอ้ <laughs> หนูจิ้มมาแต่น้ำจิ้มน่ะหนูไม่กินผักด้วยเหรอ
กินข้าวยัง
ป๊าป๊ายังไม่กินเลยหล่ะกินอะไรบ้างคะ
บ๊าบ้าบ๊าบ้ากินดิ
ป๊ากิน dip เหรอ
บ๊าบ้าบ้าดิ
อะไรอะไร dip ยังไงคะ
บ้า
dip อย่างนี้เหรอ dip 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 แล้วก็ อื้อหือ อ๋อมี coconut ด้วย
บิมมามันด้วย
แบ่งออกมาด้วยเหรอคะ ชนไหม ปิ้ง หืมเสียงอะไร
เชียงรายนี่ เชียงรายนี่
โอ้ อะไรทำอะไร
ทำนั่งกินข้าว
น่ากินข้าว
มาแล้วมาแล้วมีไข่ดาวใส่ซอสให้น้องอาดาด้วย น่ากินไหม
อ๋อนี่อะไรคะดาหลา
ไข่
ไข่ดาว อาม่าใส่อะไรให้ด้วย
สอง
ใส่ซอส ดาหลาชอบกินใส่ซอสไหม
ชอบ
ชอบ ชอบค่ะ
ชอบชีสไหม
ชอบไหม ชอบ
ชอบ
ชอบค่ะ
ค่ะ
ของป๊าป๊าก็มาแล้วมาใส่พริกไทยให้ด้วย
ดาหลาชอบค่ะ
มีซอส
อู
มีชี้ส
ของป๊าป๊ามีพริกไทยด้วย แล้วก็มีเอ็กด้วย
อ๋อ แล้วก็มี egg เหมือนกัน น่ากินไหม เอามา cut ชีสให้น้องดาหลาด้วย Some cheese, some rice, some egg ไหม Oh my gosh.
ชอบ